วันนี้มาชุมผู้ปกครอง มาโรงเรียนลูก ประชุมผู้ปกครอง
นะครับ
ทำอะไร เล่นเกมสองคนวันนี้ อย่า จับทำไม
โรคหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของโรคมือเท้าปาก นะครับ เรื่องของโรคมือเท้าปาก ซึ่งจะมีระบาดทุกปีนะ มีระบาดทุกปี ปีที่แล้วในชั้นอนุบาลก็มีนะ ฝากผู้ปกครองช่วยดูแล โรคมือเท้าปากจะเกิดกับเด็กเล็กๆ ถ้า ป.5 ป.6 จะไม่เป็นละ เพราะเขา
ที่โรงเรียนนะพี่น้อง มาประชุมผู้ปกครองมื้อนี้
ของเขาเอง
เดี๋ยวก็ไปของเอื้อยอีก
อีกโรคหนึ่งคือโรคไข้เลือดออกนะ น่ากลัวนะ สำหรับโรคไข้เลือดออกนะครับ ทางโรงเรียนได้มีการขอความประสานงานขอความช่วยเหลือจากทาง
เยอะ มันบังหมด
ห้องน้อยมาฉีดพ่นออกมากำจัดยุงเรียบร้อยแล้วก่อนเปิดภาคเรียนนะครับ รวมถึงขอรถน้ำมาฉีดล้าง